เฮ้ยมาอีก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 แตกในอุ้ยเรียบร้อย เนี่ยแตกในอีก โอ้ scatter แตกในเกมนะ มาวันนี้เฮียวินซูเปอร์สล็อตนะฮะก็จะพามาเล่นเกม Queen of bounty นะฮะ ดูซิว่าวันนี้มีทุนมาเท่าไหร่ นะฮะอยากได้ trick และวิธีการเล่นสล็อตอย่างถูกวิธีนะครับอย่าลืมไปพูดคุยกันในกลุ่ม วี ไอ พี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะไม่ปล่อยให้เล่นมั่วแน่นอนนะครับ ทุกเกมนะครับมันมีสูตรของมันอยู่แล้วนะฮะ ไปจะไป bet สี่บาท เฮ้ย ดูวันนี้มีทุนมาแค่สองร้อยกว่าบาทนะฮะมีเงินติดบัญชีแค่นี้ครับวันนี้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะฮะช่วงนี้เฮียวินไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ต้องขออภัยพี่น้องกันด้วยนะฮะ อ่ะจัดไป เทคนิคง่ายๆในการเล่นสล็อตนะฮะ เล่นต่ำๆก่อนเลยนะครับค่อยๆปรับ bet ไล่ขึ้นไปนะครับ บางทีครับกว่าจะหมุนเป็นร้อยรอบกว่าจะแตกก็มีนะครับผมบางทีหมุนสองรอบแตกก็มีนะครับแล้วแต่วันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่เวลาด้วย แต่ถ้าใครอยากได้ trick และเทคนิคและเวลาเพิ่มเติมในการเล่นนะฮะ อย่าลืมนะครับ ไปพูดคุยกันในกลุ่ม วี ไอ พี สล็อตกันได้เลยนะฮะ มีกิจกรรมแจกฟรีด้วยอย่าลืมไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับผม นี่ไงคิวมา แม่งชอบติดขัด เออสวยมาคูณสองไม่ได้อีก ไปอีก ไปอีกเออ มาลูกคูณสองเออสวยอุ้ยสามสอง แม่งติดอีกแล้วไม่คูณสามว่ะพี่น้องไป ไป เออ คูณสอง อืมบ่ได้ ไป เออ คูณสอง สวยคูณสามมา ไม่ได้ว่ะอืม อ่ะอย่าลืมนะเข้ามาดูฮีวินซูเปอร์สล็อตแล้วกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะ คูณสองสวย สามโอ้ยมาไม่ได้ว่ะ เท่าทุนเท่าทุนเท่าทุน เอาไปเรื่อยเวลาเยอะวันนี้เวลาเยอะวันนี้ เออ ไม่คูณสองว่ะ ไปอีก สวย คูณสองไม่ได้อีก อืมเออสวย คูณสอง เออ คูณสาม อุ้ยสวย คูณห้า ไม่ได้ว่ะเยอะ มันน่าเสียดาย ไป นี่ไง อ่ะ เข้าดูเฮียวินแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เออ ไป bet แปดละ ยังค่อยๆไล่ขึ้นไป ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม ไม่ต้องรีบร้อน นี่ไง เอมา อุ้ยสี่สิบบาท โอ้ เมื่อกี้ลายเมื่อกี้สวยมากเลย ครับ การเล่นสล็อตต้องใจเย็นนะฮะ ต้องใจเย็นนะ สล็อตเนี่ยไม่เหมือนบาคาร่านะครับผม บาคาร่านี่ผมไม่แตะเลยนะครับ จริงๆ ไม่ค่อยชอบเล่นบาคาร่าเท่าไหร่นะครับผม เออ ต่อ คือจริงๆสล็อตเนี่ยผมชอบเอาทุนมาแค่สามร้อยนะ ค่อยๆปรับ bet ขึ้นไป วันไหนจังหวะดีนะ ขึ้นไปกำไร หนึ่งพัน บ้าง สองพัน บ้าง แล้วแต่วันนะครับผม บางวันเสียก็มีนะ ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ทุกวันนะครับผม แต่ถ้าใครอยากได้ trick และเทคนิคเพิ่มเติมนะ ก็อย่าลืม ขอเข้ากลุ่มได้ที่นะฮะ ไลน์แอดที่อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ อย่าลืมกดลิงก์ได้เลยนะครับผม โอ้ยกำไรแล้วพี่น้องร้อยกว่าบาท โอ้ scatter เข้า โอเคครับผม scatter เข้าเว้ย โอ้ย โอเค พูดมากไปหน่อย scatter เข้าเลย อ่ะ เลือกสิบ ฟรีสปินพอ วันนี้ มามาสิบรอบ ตาแรก อือแฮว เอ้ย มาอีก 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 แตกในโอ้ย เรียบร้อย เชี่ย แตกในอีก โอ้ scatter แตกในเกมนะครับผม อ่า ฟรีสปินเพิ่มมาอีกสิบรอบนะ เป็นสิบแปดรอบ อู้สวยร้อยสามแปด เฮีย กำไรแล้วเว้ยพี่น้อง ไป โอ้วันนี้เฮียวินหลับฝันดีแน่นอน ไปอีก เออ สวย มาคูณหกไม่ไหลคูณหก อ่ะสิบสี่รอบสิบสี่รอบ เออ สวย คูณหก แม่งติดขาดดีละ ไปอีก เออ คูณหก สวย คูณเก้า อืม โอเค ไป เออ สวย คูณหก สวยงาม คูณเก้า เออ ยี่สิบปุ้ย อยากได้คูณยี่สิบสักรอบหนึ่งนะ ว่าคุ้มน่าจะคุ้มแน่นอนเลยเอามาสิบรอบสุดท้าย พี่น้อง นี่เห็นไหม ช่วงเวลานี้แม่งแตกดีจริงๆเลยนะฮะ อยากได้ทริคและเทคนิคเพิ่มเติมนะครับผมในการเล่นสล็อตนะฮะ ไม่ปล่อยให้เล่นมั่วแน่นอนนะครับ มี กิจกรรมแจกเครดิตด้วยนะฮะ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันได้ที่กลุ่มเลยนะครับผม อุ้ยห้าสิบห้าบาท อู้เมื่อกี้คุ้ม อุ้ยพี่น้องจะพันแล้ว เอ้ยอีกห้ารอบอีกห้ารอบ ไปสองร้อยหนึ่งบาท อีกห้ารอบ ไป สวย
Yes!
สวย
Wow! Great job!
เอาไปสี่รอบ เออ
Nice.
สวยโอ้ยสี่สี่
Excellent.
โอ้ยคูณหกคูณเก้ามา อุ้ยมาดิร้อยแปดอุ้ยไม่ถึงคูณยี่สิบที
Come on!
อุ้ยกำไรแล้วพี่น้อง โอ้วันนี้ทุนมาสองร้อยกว่าบาทวันนี้ แตกไปรวมทุนแล้วนะพันห้ากว่าบาทแล้วเกือบหกพันหกแล้ว อ่ะสามรอบท้ายส่งท้ายแล้ว มาอีก เอ้ยจบนะครับผมโอ้วันนี้กำไร แน่นหนาเลยวันนี้กำไรแน่นหนาเลยนะอยากได้ทิกและเทคนิคเพิ่มเติมก็อย่าลืมแอดมาหาเฮียวินได้เลยนะครับผมมีกลุ่ม วี ไอ พี สล็อตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเกมหน้าจะมาจัดเกมอะไรรอตามกันที่ช่องเลยนะครับผมสวัสดีครับ